สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาเที่ยวนะครับ วันนี้ไม่ได้พาทำนะครับแต่จะเป็นรายการพาเที่ยว ก็ วันนี้มาทำบุญกฐินที่วัดท่าเยี่ยมอ่าวัดท่าเยี่ยมนะครับ ก็เป็นงานบุญกฐินของวัดท่าเยี่ยม ก็ประเพณีทางอีสานก็จะประประมาณนี้นะครับเขาจะแห่ขบวนกฐินรอบโบสถ์ แล้วก็ จะให้เพื่อนๆดูนะครับมันจะมีเชือกเส้นหนึ่งก็ทุกคนก็จะ เดินจับเชือกไป เพื่อวนไปรอบโบสถ์นะครับ แล้วก็จะมีการหว่านทานนะครับ ก็ระหว่างเดินไปก็จะมีการหว่านทาน เนี่ยนะครับก็จะมีเด็กๆเนี่ยเข้ามาช่วยกันเข้ามาเก็บ ทานที่หว่านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูนะครับมันก็จะมีเนี่ยธง ซึ่งเป็นรูปเต่ารูปจระเข้และรูปตะขาบ ก็ไม่รู้ว่าสื่อความหมายยังไงนะครับ ก็นี่ขบวนแห่มานี่ จะมีเชือกสีเหลืองๆนะครับเพื่อให้ทุกคนจับแห่อยู่ เนี่ยคนนี้ก็จับเชือกเดินไปรอบโบสถ์ ก็ เป็นประเพณีทาง จังหวัดนครราชสีมานะครับก็ ลุงน้ำตาลเนี่ยมาครั้งที่สองแล้วที่ได้มาแห่ ได้มาทอดกฐิน ก็เดี๋ยว ขบวนยาวไปนู่นเลย ก็จะมาให้เพื่อนๆดูนะครับส่วน ด้านหน้าเนี่ย ดังด้านหน้าสุดก็จะมีคนถือไม้กวาดนะครับหน้าธงเนี่ยถือไม้กวาดแล้วก็ทำท่าเหมือนกวาดพื้นทำความสะอาด วัดนะครับ ก็ พ่อใหญ่มิตรถือธงอยู่ด้านโน้นนะครับพ่อของคนนี้ แล้วก็อาวีก็ถือบาตร เป็นอาของอาอาเขยของคนนี้นะครับ แล้วก็ มีใครอีก มีอาปุ่นก็ถือ ถืออ่าเขาเรียกอะไรที่ปักแบงค์นะครับ ระหว่าง ระหว่างที่เดินรอบวนรอบโบสถ์นะครับก็จะมีการโห่ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีการหว่านทานไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับก็จะมีการหว่านทานไปเรื่อยๆตลอดทางนะครับ คนนี้ไม่ได้สักเหรียญเลยอ่ะ นี่นะครับก็จะหว่านทานไปเรื่อยๆ ก็เป็นประเพณีสนุกสนานของทางอีสานนะครับ ที่จะช่วย ช่วยกันทำนุบำรุงศาสนา ก็เงินทั้งหมดนี่ก็จะใช้ไปทำ กิจกรรมภายในวัดนะครับอาจจะสร้างโรงครัวสร้างอะไรเนี้ยข้างในวัด เห็น คนนี้เขาว่าจะสร้างโรงครัวอยู่ด้านโน้นนะครับ ก็จะมีเด็กๆนะครับคอย เนี่ยเด็กตัวเล็กตัวน้อยคอย เก็บ ทานที่เขาหว่านกันนะครับ ก็ แน่นะครับ ก็นอกจากเป็นประเพณีการทำบุญแล้วก็จะเป็น ความสนุกสนานของ อ่า พี่น้องชาวอีสานนะครับ ก็ตอนนี้คนนี้ก็รอบสองแล้ว กระบวนยังไม่สุดนะครับจะสุดไปทางโน้น ก็ ครั้งที่สองนะครับที่ลุงน้ำตาลมา มางานกฐินที่วัด ท่าเยี่ยม ก็เดี๋ยว ถ้าวนครบสามรอบก็คงจะเข้าไป ถวายอยู่ด้านในศาลาข้างในนะครับ ด้านนี้ ก็ ไป วนให้ครบสามรอบกันนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นวิถี การทำบุญของ พี่น้องชาวอีสานนะครับ ไปเดี๋ยววนให้ครบแล้วเดี๋ยวจะไปดู การถวายด้านในนะครับ ก็ หลังจากครบสามรอบนะครับ กองพระป่าก็จะแห่เข้าไปด้านในของศาลา เพื่อนำ กองกฐินไปถวายเจ้าอาวาสนะครับ
ขอบคุณนะสำหรับ ผู้ใหญ่หมู่สองนะครับพาลูกบ้านนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับในวันนี้นะครับผู้ใหญ่ สมพงษ์ประเวนะครับผู้นำชุมชนหมู่สองนะครับผมทั้งท่านสมัยอนุโทกนะครับและอีกหลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานนะครับมันพันมีนะครับของ
ก็เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะเข้าไปด้านในนะครับ
สถานนะครับ
ตามคนนี้เข้าไป
และมันพันมีนะครับพันอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นอีเหลือมน้อยอีเหลือมใหญ่นะครับ หรือว่าพันตัวเพชรนะครับรวมทั้งคณะครูนะครับจากโรงเรียนวัดท่าเยี่ยมของเรานะครับทุกท่านกันเลยทีเดียวนะครับ
ตอนนี้คณะกฐินก็มาตั้ง
รวมทั้งพี่น้องผู้เกียรตินะครับที่ไม่ได้อยู่ที่นามนะครับคุณตาคุณยายนะครับที่เคารพทุกท่านด้วยกันนะครับ
ตั้งแนว เตรียม เตรียมที่จะถวายกฐินนะครับ ไปคนนี้ก็อยู่โน่น รอรับอ่าเขาเรียกอะไรรับศีลรับพรจาก เจ้าวาดนะครับที่จะมารับไปกองกฐิน พระภิกษุสงฆ์ที่จำวัดอยู่ที่วัดท่าเยี่ยมก็ เข้ามาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ก็จะมี มัคคทายกนะครับนำถวายกฐินแล้วก็รับศีลรับพรจากพระภิกษุสงฆ์
ครับ คุณพ่อเนี่ย พร้อมแล้ว
ปี มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสา ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสา ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
ทิพทักษิณ มีท้าววิรุฬหะมิรุฬหาพร้อมกับทั้งบริวารจงลงลงมาอนุโมทนาพระมหากฐิน นำกันทุกองค์ทุกองค์เถิดนะพระเจ้าค่ะ สาธุ หันไปทิศตะวันตกทิศทิศอุดร มีท้าวกุเวโรราชพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายจงลงมาอนุโมทนาทานผ้ามหากฐินทานนำกันทุกองค์ทุกองค์เถิดนะพระเจ้าค่ะ สาธุขอน้อมถวาย ซึ่งผ้ากฐิน
นี่นะครับ
จีวร
จะเป็นการ
กับทั้งบริวาร
กล่าวนำถวายผ้ากฐินนะครับ
เหล่านี้ ถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดรับ ผ้ากฐินทาน ของพระข้าพเจ้าทั้งหลาย เมื่อพระสงฆ์รับแล้ว จงการ กฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
อนุภาเวนัสทาโสติ ภาวันตุเต สาธุครับผมโยมเด้อ มีสุขเจริญทุกคน
เอากราบกราบพระพร้อมกัน สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
นัมสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ใครจะมีรถคันไหนก็จะไปขอในการกฐินเลย
ตอนนี้ก็
ให้ทำแต่
ถวาย ผ้ากฐินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้
ครับ
ก็เหลือแค่ข้างในนับยอดของกฐินนะครับ
ขอบคุณนะครับ กฐินทุกสาย นะครับทุกต้น
ตอนนี้ก็
นะครับพี่น้องที่ร่วมเป็นเจ้าภาพ
เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็
นะครับกฐินสามัคคี ของวัดท่าเยี่ยมวัดท่าเยี่ยมพัฒนาของเขานะครับ
ประเพณีกฐิน บ้านท่าเยี่ยมนะครับ วัดบ้านท่าเยี่ยม
อ่านับเลยครับต้นของไผ่ของมันนับเลยครับ
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่
พี่น้องที่ร่วมเป็นเจ้าภาพลงทาน
อีพีหน้านะครับว่าลุงน้ำตาลจะไปที่ไหนทำอะไร
นะครับ เจ้าภาพลงทานแล้วก็
แล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ
ครับ